สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูทอดน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่วครับสูตรนี้เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความหอมของน้ำปลาด้วยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามแซ่บๆที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากเลยครับจะทานเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของหมูทอดน้ำปลานะครับเราใช้เนื้อหมูสันคอหนึ่งกิโลกรัมหั่นให้มีความหนาประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งครับต่อไปเป็นน้ำเปล่าเย็นจัดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแป้งทอดกรอบสองร้อยกรัมแป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะครับเราใช้มะขามเปียกห้าช้อนโต๊ะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะหอมแดงซอยสองช้อนโต๊ะใบมะกรูดซอยหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำเนื้อหมูสันคอที่เราหั่นให้มีความหนาประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งมาหมักกับน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายครับ เราใส่น้ำปลากับน้ำตาลทรายลงไปแล้วเราก็ขยำคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับขยำไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราพักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับ ระหว่างรอเราก็มาผสมน้ำแป้งกันเลยนะครับเราใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้านะครับ จากนั้นเราก็คนแป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากันก่อนครับเสร็จแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำเปล่าเย็นจัดลงไปนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำแป้งเนี่ยละลายเข้ากันเลยครับ daddy จะค่อยๆเติมลงไปนะครับตัวน้ำแป้งจะได้ไม่เหลวเกินไปครับ พอน้ำแป้งละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ได้แป้งสำหรับชุบหมูทอดแล้วนะครับ daddy ก็จะนำไปราดใส่หมูที่เราหมักไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับให้ตัวแป้งเนี่ยมันเคลือบหมูทั่วทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ daddy จะใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้ท่วมตัวหมูครับจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางๆตั้งไปเรื่อยๆจนน้ำมันร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปทอดได้เลยครับจากนั้นเราก็ปล่อยให้แป้งเนี่ยมันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับพอแป้งมันเริ่มเซ็ตตัวแล้วตัวแป้งมันก็จะหลุดจากกระทะง่ายๆแบบนี้เลยครับเราก็ทอดไปกลางๆกลับไปกลับมาเรื่อยๆจนหมูเนี่ยเหลืองกรอบเลยนะครับพอหมูเหลืองกรอบได้ที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะเร่งเป็นไฟแรงใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีครับ เพื่อเป็นการไล่น้ำมันไม่ให้ตัวหมูเนี่ยมันอมน้ำมันนะครับพอครบ สิบถึงสิบห้า วินาทีแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วมะขามทานคู่กันนะครับ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงในถ้วยนะครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ จากนั้นเราก็คนแล้วก็บี้ไปเรื่อยๆจนน้ำตาลปี๊บละลายครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็เติมพริกป่นลงไปครับ ตามด้วยใบมะกรูดซอยเพื่อเพิ่มความหอมครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นหอมแดงซอยครับ จากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยครับถ้าเพื่อนๆชอบความหอมของข้าวคั่วก็สามารถใส่ข้าวคั่วเพิ่มเข้าไปได้นะครับ พอเราพักหมูสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ปล่อยให้คลายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาหั่นเป็นชิ้นจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ เราก็หั่นชิ้นใหญ่ๆเต็มคำได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวหมูก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในด้วยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูสันคอหมูทอดน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่วครับเป็นเมนูหมูทอดที่ทำง่ายๆแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยครับ จะทานกับข้าวก็ได้หรือจะทานเล่นๆเป็นเมนูกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ